รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเห็นโลกอันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้
กบจูเนียร์ปีสองกบตัวน้อยตามรอยเท้าพ่อ
สวัสดีครับมาเผลอแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทีมสุดท้ายนะครับ กับปฏิบัติการตามรอยเท้าพ่อ ของโครงการกบจูเนียร์ปีที่ สอง กันนะครับ ซึ่งสารคดีสั้นของน้องๆทีมที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ จะมาบอกเล่าเรื่องราว การประดิษฐ์คิดค้น เครื่องให้กำเนิดพลังงานครับ โอ้โห จะเป็นเครื่องอะไรนะครับ และจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน รีบไปชมกันเลยครับ
พลังงานถือเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งวันนี้กับผมขอพาทุกท่านไปรู้จักพลังงานความร้อนอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเตาแก๊สพลังงานแกลบซึ่งวันนี้พี่ตูนและพี่บอลลี่รอทุกท่านอยู่ที่ภาคสนามแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะครับ
ครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามเครือข่ายป่าชาวบ้านคุณลุงมนูนวงอารีนั่นเองครับ
ครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่หล่ายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นั่นเองนะครับ ซึ่งที่เราค้นหาและตามหากันอยู่นะครับ ก็คือเตาพลังงานแกลบนั่นเองครับ
ครับเตาพลังงานแกลบจะมีลักษณะอย่างไร มีการใช้งานอย่างไรเข้าไปชมกันข้างในเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณลุงมนูนวงอารินนะครับ ป่าชาวบ้านของเรานั่นเองครับ
ครับคุณลุงครับเราได้ได้ทราบข่าวมาว่าที่แห่งนี้มีเตาพลังงานแกลบใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าก็
เพราะ เพราะว่าทีนี้นี่จะเน้นการใช้พลังงานทดแทนกับพลังงานทางเลือก พอดีได้ไปศึกษาดูงานไอ้ ที่ว่าเขาเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้ว ก็เลยไปเห็นต้นแบบมาก็ลุงก็เลยมาประยุกต์ใช้
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูเตาพลังงานแกลบกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับติดตามชมนะครับ
ส่วนประกอบของเตาแก๊สพลังงานแกลบ หนึ่ง กล่องฐานทำจากสังกะสี เคลือบด้วยแผ่นกันความร้อนและกันลม สอง ท่อเหล็กดำ สาม ฉนวนกันความร้อน สี่ พัดลมของคอมพิวเตอร์ และ ห้า แกลบที่ได้จากโรงสีข้าว
ครับตอนนี้เราก็เจอแล้วครับสิ่งที่เราตามหาก็คือนี่เตาแก๊สพลังแกลบนะครับ
ครับคุณลุงมนูนครับ เตาแก๊สพลังแกลบมีวิธีการใช้งานอย่างไรครับ
เราจะใส่ไอ้แกบ ลงไปในในกระบอกนี้แล้วก็จะใช้ลมเป่าข้างล่างขึ้นแล้วจุดข้างบนลง จากนั้นก็มันก็จะเป็นแก๊สออกมา เราจะมีตัวครอบตัวนี้
คุณลุงสาธิตให้ดูหน่อย
ได้เลยครับ เริ่มต้นจุดก่อน ถ้ามันไฟมันติดเต็มหน้านี่ปุ๊บเราก็เอาแจ้ตัวนี้ครอบลงไป มันก็จะเกิดแก๊สขึ้นมา
ก็มีลมข้างล่างนะครับ ก็จะช่วยทำให้ไฟติดง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
เพิ่มออกซิเจนเข้าไป
อ่าตอนนี้เราก็ต้มไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนที่กว่าจะสุกนะครับ
ครับเราใช้เวลาต้มไข่ไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับ
อืมซึ่งพอๆกับใช้แก๊สธรรมดาเลยนะครับ
ที่เราใช้ในบ้านเลยนะครับ
จากแกลบเมื่อกี้สีเออสีเหลืองๆนะครับ ตอนนี้กลายเป็น แกลบสีดำนะครับ เป็นเถ้าแกลบนะ อืมไข่เป็ดอินทรีย์นะครับ หลังจากต้มแล้วก็อร่อยใช้ได้เลยนะครับ การผลิตเตาพลังงานแกลบไว้ใช้เองนั้น ถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่ดี และสามารถนำมาใช้ได้จริง เช่นเดียวกับคุณลุงมนูญวงศ์อาริน ปราชญ์ชาวบ้านที่ดำรงชีวิตโดยการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นต้นแบบ ดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่บ้านของตนอย่างคุ้มค่า เพื่อให้มีจังหวะการก้าวเดินของชีวิตที่สมดุลระหว่างความรู้และคุณธรรม
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับฝีไม้ลายมือของน้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมนะครับที่ร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับเพื่อนำเสนอผลงานการตามรอยเท้าพ่อออกมาเป็นสารคดีสั้นในแบบฉบับของพวกเขาเองนะครับหลังจากนี้ครับน้องๆกบจูเนียร์ทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมนะครับก็จะกลับไปพัฒนาผลงานตัวเองนะครับเพื่อกลับมาสู่การชิงชัยเป็นซุปเปอร์กบจูเนียร์ต่อไปครับใครที่พลาดชมหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานี่ครับ สำหรับในโอกาสนี้คงต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม